ครับผมกับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะ กับผมบ่าวไทบ้านมาหาการแมง
มันบ่โดดมันบ่แม่
แคน นำหนองสาเพิ่นเนาะ
คันเอาซื้อสิไว้กับบ่เป็นหยัง
ผมสิถ่ายให้เบิ่ง
บ่ได้ได้อันนี้ บ่ได้ได้ลูกเอาไว้จังซั่นมันก็ไต่ออกนะ เอาการอันใดแล้วเราก็ขึ้นลงแงนี่แหละ
เย็นไป
นี่ดิ
หาเบิ่งมันเป็นจุ่มๆเนี่ย
นี่บ่แม่นบ่ตัวมัน
บ่แม่นมันจะเป็นจังซี่
โอ้ยอันตอนหลายๆคักๆได้เนาะบอล โอ้ยเขาบ่พรมาเอานี่เป็นกิโล
โอ้
ตัวอ่อนพร้อมเด้
มันไปขายกับเงินละหลายร้อยอยู่เด้อเพิ่น
คนแม่นหมดเลยเต็มอยู่เขามาหา มันเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นโมดไอ้เจ้าเงาอยู่
เปียกเลย
ดำๆเป็นจุ่มง่ายๆ นี่มันหมดแล้วอันนี้กระโดงเขา เบิ่งพอคนหาไปเมื่อไรไม่ง่ายนี่เถอะ ก็ผมเฮ็ดไว้ตายแล้ว
มันเปียก
ไม่ได้แบบนี้
เขียดก็มีบ่นี่
มันบ่เป็นจุ่มเนาะพี่ เป็นม้วนเงานั่นได้เธอละหลายเลยบ่ม่วนนะโอ้ยเพิ่นลงไปอันอยู่อันตานั่นจับน้ำทรงน้ำเซอ
เดี๋ยวเพิ่นนี่เด้
ใส่
ทำไมเอาก่อน
นี่ไรซ้ำนี่อันนี้มันจุ่มมันอะไรอยู่
โอ้ย
เอาไฟมาค่ะ
เมียง เอาดีล่ะ
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ ยังไม่ได้เอาตอนนั้นเด้อ
เอาใหม่แล้วอะ เอาคืนดีกว่า บ่โมมันทิ่มลงถุงนี่หรอก
เย็บเท่าละตัวลูกมันบ่หลายแม่นแหละแต่เก่ามันเป็นโมนเงาอยู่เนาะเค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 าะเสือแต่เก่า
โอ้ที่ไอ้ตาเก็บไปแรกๆนั่นบักหลายล่ะ
นั่นแหละอ่อนอ่อนพร้อมเดี๋ยวนี้อันนี้แซ่บ
นี่ดิแม่นบ่เนี่ย อิหยังนี่
บ่ บ่แม่น
คือยังจับหลายแท้
เอาแม่แบบนี้
โอ้ย ไว้แม่ตะเกาะ
เอ็นไม่ได้เลย มันบ่มีอย่างนี้ มาแม่มาเมื่อนั้นกับน้ำต้นน่ะนี่น้ำเอานี่โอ้ยจับเป็นสำคัญเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่น
เฮ้ย
อีใส่ดีเลย
เดี๋ยว
ตาดีแท้วะ
โตน่ะ
เอาไหม
ตัวเดียวน่ะ
เอาแม่
เดี๋ยวสองตัวสามตัวทายครับพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ
ไปต้องสิ
ถ่ายเลยถ่ายสาวเดียวไปเลย
อืม
ตัวมัน
เอาไปแล้ว
นี่ ตัวหน่อยมัน
หอม ตำสะแก้วเนี่ย
แมงไหม้ แมงไหม้แท้
มาก็จะซื้อเลยเนาะ แต่ว่าง่ายสมมติการ
กินจนป้าผักบุ้งไอ้ตาร้อนมาเลย
เคยไปเก็บแต่แมงแคนนั่นแหละแมงแคนอยู่ต้นคอนั่นแหล้ว บ่เคยเห็นจักเทื่อในแมงแคนแนวนี้
ที่เก่งแล้วมันจะหอมกว่ากันแซ่บกว่ากัน
แม่นครับ
ไม่เขียด
แมงแคนตัว
แล้วคนเขากับคิวด้วยลูกเขาก็ว่าบ่เยอะเขาคิว
เปียๆ อืม
แล้วตัวอ่อนมันแซ่บที่มันแก่มันก็คือคิวแล้วพูดกับกันแก่แล้วอ่ะบี มันเม็ดแล้วดีแล้วแต่ก้าวไม่ได้หาเนี่ยวันนี้ทุ่มหูโอ้ยแต่จะออกไปโง่ไปโง่ตามที่สุด
ส่วน
ก็ข้อเอาเลยแม่จ้ะ ถ้าแม่ที่มาการหัวตัวกันมันได้หลายเนาะมันแม่การมือไว้ตอนนั้นค่ะ
เดี๋ยวมันก็พอได้อยู่เด้
แต่แม่อยู่แล้วมันหักษาใช้เวลาจับเลยเพื่อดีไม่งามเพื่อดีไม่เดี๋ยวให้ปลูกไว้ดิ
ต้น
อืม
เป็นจุ่มเลยสิ
มาถ่ายเอาไหม
มันจะเป็นจุ่มเลยสิละลูกละอย่างนี้ละดีนะ อันมันโอ้ยจุ่มใหญ่กว่านี้
งามไหม โอ้หลายสิ
เดี๋ยวเอากำเอาเบิดหันมาใส่เลย
บีมบีมบีมมานี่มานี่มาบอลมาให้นี่แห้งคักมาหน่อย
นี่ อืม
มองนี่แห้งคักบอลเลย
เอาไปเลยใส่เลยทีเดียวเอาไป
นี่
ถ้าแล้วจะจับเอาพวกในบอลนี่นี่นี่ลูก
โอ้หลายแถวนี้
นี่แหละมันสิอยู่เป็นจุ่มใหญ่ๆอย่างซี่ล่ะค่ะมองหน่อยมันลายนะ
ปาดโถ่
แมงแคงอันนี้นะ
กำเอาเลยเด้อ
เอาแม่
ฮุบเอาเลยเบิด
เอาแม่เพิ่นน่ะล่ะหุบโลด
ก็บีมละจับเอา
เอา
เอ้า
หุบเอาแม่
เอาไหมเพื่อน
เฮ็ดแบบใดอีก
เอาเอ็ดจังไหนนี่เอาเฮ็ดให้เบิ่งคนเพิ่นเฮ็ด
เคาะเสื้อพอขน พอขนแล้วเคาะเสื้อ
นี่ตัวหนึ่ง
แล้วก็เคาะเสื้อนี่แหละเคาะนะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวสิลูกสินี่มันก็ได้หลายเฮ้ยบ่บินได้ลูกอันเด้มันบ่ได้บินได้หันเด้
บ่บิน
สิเลยหันเด้เขาก็จับเอาสิละมองเลยมันหลายๆก็เคาะเอาซะนี่แหละนี่นี่แห่งหลายข้างบีบ่แน่บ่แน่พี่น่ะแม่นมันเลยพี่เลยทางลุมพี่พี่เด้
โอ้
บอล
ทิม
นี่เด้แม่นสิมันสิอยู่สิละลูกมันสิมัก
ปาดโถ่
มันมา
อยู่จังซี่ล่ะ
เอาแม่เพิ่นเอาแม่
กดโฟกัส
โอ้แล้ว
คันมันอยู่มันก็สิมากอยู่ไปจังซี่ล่ะมันก็ อาบีบเคาะเอาบัดนี้
ปาด
เคาะเอาลูกคือแม่เคาะมันจะเข้าง่ายแต่เคาะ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 ซื่อ
ถูมันอยู่ฮอดใต้เลยเด้
ใช่ละเพิ่น
มาทางเออหั่นล่ะหลังต้นมันสิเฮาสิหาลูกไปทางใต้มันสิเป็นสีเดียวกันกับผักบุ้งน่ะแม่หั่นล่ะ
อืม บ่
เอา
มันตกไปใส่ตัวนึง
อืม แมงมุมเถอะ
เอา
โอ้ยเป็นหวัดเถอะอ่ะ
มันละอากาศดีให้ดีมอยู่ทุ่งนามันละเย็นดี
นี่มานอนนะเอาติด
อยู่มากา
นอนนา
นี่เพิ่นนี่ ไปเด้อ
ได้สะอ่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ละลูกค่ะมันเป็นจุ่มเท่านั้นแหละบีม ตัวอ่อนก็มีอยู่ดอกมันแต่คนก็มีเดี๋ยวมันตัว
อืม
แม่งไปไปเลย
อ่อน
อืมนี่ นี่
จะโตจับเอาคันนำตู้
เคาะเสื้อคือพอหรอไงกลัว
นี่
พอเราว่าทำว่าเอานี่ไปมันยากเลย
มันอยู่ใต้ใบมันเนาะ
เออมันสีเดียวกันกับอันนี้ เงาแล้วกับอย่างมันน่ะแม่บอลมันเป็นสีเดียวกันเลย
อืม
คันถ้าเห็นตัวนี้อันเพื่อกระตะอยู่ทางลุ้มไปพุ่นละไตพุ่นละ ไตใบไปพุ่น
เดี๋ยวบง
เดี๋ยวบงอะไปเงี้ย เพิ่นบุกเนี่ยเคาะซะเด้อบี
ฮะ หลายบ่
สุดทองนึง
มาให้เอา เพิ่นเขาสิไปตัดจังไหน
บ่ตัดเลยแหล้วคลิปนี่ลงเบิดเลย
มันไม่ดีมัน
อ่ะ
<laughs> ลงเบิดดุนเลยนะ
อืม
อืม
เอาสิ
แม่ตัวกินอยู่บ่บอน
กินอยู่ครับ
เอามือให้แม่โลดการได้นะ
ดีดีดี เด้
การสีนี่เนี่ยแล้วก็จะเอามือให้แม่เอามือเอาปลาน้ำพอมือให้แม่นำ พอเอาปลาคอปลาอันนั้นไป มือให้เราป่นให้เราโค กำน้องมีกระเป๋าไว้
เพิ่นกำปัง
โอ้ ได้อยู่ตัวนี่ นี่
มันก็ใช้เวลาหาไปแต่ซะนี่แหละมันจะหมดแน่แล้ว
เอาถือไว้ กุ้งก็มี โอ้ <coughs> กินผักบุ้ง
เบ้าอันมุ่นลงไปนะโอ้ยจับส่งจับเสือเพิ่นขึ้นมาแม่จับอันนั้นบ่มวนอยู่น้ำส่งน้ำเสือมัน โลกน้องมัน เขาบอกบอนมาที่เรื่องจะเป็นบ้านหรือหมู่บ้านหนองงงบ้านอย่างนั้นดี เขามาหา เป็นผู้ละกิโลมือ
อืม
กินอยู่นี่กับพี่ลูกไล่เนาะแล้วคือว่าคนนั้นกินมันอะไรวะ ก็คนละมือมันเป็นกิโลแล้ว
หลายโล มันขายก็ได้เงินหลายร้อย
เฮ้ย
คือน้องบ่มนบ่
เห็นอยู่บ่เดะนี่
น้ำจะหาเนี่ย
ว่างั้นที่เห็นดีเนี่ยอยู่เนาะบี มาทางนี้คือเห็น
โบได้ขันหามันอยู่เป็นจุ่มใหญ่เลยเด้
นี่นะ ใครจะเก็บ
โอ้มันเหนียวเสมอ
เหลืองเด้
มือเหลืองเลยเพิ่น
ไม่เหลืองนั่นแหละ มันเป็นมาใส่อันนี้นะใส่เลย ใส่เลยทางลงสิมันต้องมีไว้ โตไม่ใส่กับโต
บ่เห็นว่ะ
ไม่เห็นทางเลยเนาะ
เพิ่น
หือ
ใช่เอาในนี้
เดี๋ยวเข้ากล้อง
อดีต โอ้ดีนี่เดี๋ยวจุ่มเลยดิ
บ่ตะกร้อ
อดีตก็ขอ
ปอดโถ่ หม้องหลายมันก็หลาย นี่ อย่าไปเหยียบเด้อตะกร้อมึง
ตะกอนนี่แม่
ตัวนี้
อันนี้ ขอเอาลูก มันทายตะขอเอาใส่เอาเสื้อกันใส่ ให้พ่อขุนเชื่อเอามานำบ่
มันก็บ่เบิด
เอาแน่นี่
จะได้จุ่มเหมือนกันกับนี่ครับพี่
หลายก็หลายนี่ดิ
มึงเนี่ยก็ได้หลายอยู่ดิ
นี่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 
อืม
นี่แม่ตะกร้อนี่ดิ โอ้ยเหยียบแมงแล้วเนาะมึงนี่เนาะ
แล้วมันมีอะไร
นี่นี่ ว้ย
มันก็วนมาตะกอนนะ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่เฮ้ย
ก็ทำอะไร
เป็นวัดละ ติดน้ำมือน้ำมือนะ
มือเด็กมือมานะ
ไปกินเลงนะ ปีใหม่ คันแม่นเป็นจุ่มๆนะสันจักสีจุ่มนะเห็นพ่อซ้ำนะ
มันไม่เป็นจุ่มตลอดตะกอเลย ไม่ธรรมดายาครับ
นี่ ตัวหนึ่ง
เป็นอีระบบบิน มันเป็นจุ่มอีระบบ
คันมันอยู่มันเป็นจุ่มเลย
ไปรายงานพ่อแม่พี่น้องนั่นมัน
รายงานอยู่นี่ละ
สนใจมาเก็บบ่
มืดแล้ว ฮะ
สนใจมาเก็บน้ำบ่ถาม
ว่าจะมาเก็บน้ำนะ
เด้อ บ่ตัดบ่ต่อเลยครับคลิปนี้เต็มๆเลย เก็บแล้วก็สิสรุปผลงานให้เบิ่งโลดได้หลายได้น้อยก็ได้
ได้บ่ ว้า ว้า บ่บ่บ่ไร ว้า มีทั้งห้าง
ออนไลน์แบบก็ได้กินอยู่
มีพระอัน เนื้อขมิ้นนี่อะไรนะ ถ้าเกิดไป
ถ้าลงตั้ง
นี่
อยากเห็นเนาะ
แมงแคนครับผมแมงแคน แมงอันนี้จับมันบ่ค่อยบินดอก จับสำบายเลยไปคั่วกิน แซ่บ
ไม่เห็น
เรื่องกับใคร หาเลย ใช่เด็กเก็บเรายังมาเก็บนำนี่เราก็แซ่บ เขาน้อยก็ว่าแซ่บดีมาในบงกะเล่นเพราะว่าจะจุยมันโทรมาหาเลยเฮ้ยมีแต่บงกะเล่นเฮ้ยบ่เอาเลยคนมาไม่ได้กินยาไปก่อน เก็บไปเลยทีเดียวมือหา
อ๋อ
มีอะไรมาเก็บหรอลงมาเก็บของเขา มาไปคิดอยู่ที่แหละหมู่บ่ตา
เห็นบ่เนี่ย
อันนี้ดีไปกินอยู่หมดแล้ว
เป็นบางมอง
เออ
มันเป็นบางมอง
เออ
มันบ่อยู่แจงสิเบิ่งจากใบก็ฮู้ นี่มองใบเหี่ยวๆนะ
มันแล้วเราอาจจะมองบ่ได้ใบเฮียนได้ดีมันจะมีได้ดิ
กอน้ำต้น
แม่งไหมเนี่ย
โอ้ ไม่ได้ส่งไฟเนาะ โอ้ยก็บ่มีเด้อดิ มันก็ดอกกระเบี้ย ฮะ เคยนะ ไปจากที่มันก็ได้
เอาที่นี่ โอ้โหมันเก่าแล้วนะ
เอาเอาไว้ในห้อง มันก็ดับเลยเนาะมันก็ได้มันคือโป่งทาง
บินหนีไปแล้วมันย้าน
กินอยู่ตั้งแต่เดินเป็นถือว่าเป็นเครื่องเดินและกินเลย งานนี้เลยเอาตู้เย็นไอ้เจ๊ไอ้เจ๊อะไรพอได้คน
ออกร้านนำกับท่าน
ไปมาเบิ่งกันดู สรุปยอดกันนะ
อันใด
คนคนที่แบบ
อันใดพออยู่
เขาได้เฮ็ดมือเฮ็ดตัวอยู่เด้อบ่
ครับผม นี่เราก็มาเก็บเพิงเติบเนี่ยอยู่
ตามเฮ็ดตัวแซ่บอยู่
ก็พอได้อยู่ดอก มาถึงมันค่าถือกล้องนะผมก็สิ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวผมจะเก็บ อีกให้พ่อได้เมื่อขัวก่อนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไทบ้านให้ด้วยครับผมขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องรับชมครับ